รถราคาแสนกว่าบาทใครว่าไม่มีสัน
คุณพี่รัตดา
พี่ระดา NISSAN Frontier NISSAN Frontier นาวาร่าแคป 2.5 ตัว SE ตัว SE คันนี้ราคา 189,000 บาท 189,000 รถปี 54 เลขไมล์120,000คันนี้อ่ะ เป็นไงด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยพี่คันนี้ยังอยู่ไหมจ๊ะที่ตามหารถราคาแสนกว่าบาทนะครับผมเข้าไร่เข้าสวน
พี่รัตดาพี่รัตดา
พี่ระดาคันนี้นะบอกเลยแม็กเดิม
ขอดูข้างใน
ยางใหม่ได้เลยมาคันนี้บอกเลยว่าด้านในเนี่ยโคตรสวย
นี่
ทำไมถึงบอกโคตรสวยพี่รถราคาแสนกว่าบาทพี่ได้หน้าจอ
รีโวแคป
เบาะก็สวย
มี
สนใจ
พี่รัตดาฝากเบอร์มาแล้ว
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวให้แอดมินโทรหา
เดี๋ยวให้แอดมินโทรหานะคะพี่รัตดาถ้าวันนี้คุยจบสนใจน้องไปส่งวันนี้ได้เลย
ฝาก ถูกต้องเดี๋ยวพร้อมลอตเตอรี่10 ใบเลย
แล้วน้องก็พร้อมโอนเล่มนะ
พร้อมโอนเล่มพร้อมโอนนะ
ใช่แล
เล่มพร้อมโอน้แต่วันนี้น่าจะยังโอนไม่ได้เพราะว่าขนส่งเขาปิด
ว วันนี้วันหยุดใช่
เดี๋ยวผมจัดการให้ถ้าพี่สนใจซื้อสดแล้วก็วันรับรถถ้าพี่จบวันนี้รับวันนี้ผมซื้อลอตเตอรี่10 ใบเอาไปให้ถึงหน้าบ้าน